สวัสดีค่ะ ร้านดาวบูติคค่ะ เปิดร้านอยู่จังหวัดสระบุรีนะคะ เปิดแปดโมงค่ะ ปิดสี่โมงเย็นนะคะ เปิดร้านตามปกตินะคะ แม่ค้าก็มาร้านแล้วนะจ๊ะ มาถึงร้านแล้วค่ะ เปิดร้านแล้วนะคะ เปิดร้านทุกวันนะคะ ไม่ได้หยุดนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้หยุดค่ะ ขายทุกวันค่ะ แม่ค้าขยัน ขยันตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน <laughs> ไม่ใช่หยอกๆ คือเมงไม่มีงานอะไรนะคะ ไม่ได้ไม่ไม่ได้แบบว่าเหมือนไม่ได้มีงานอะไร พอเรามีงานที่จะไป อย่างเช่นเรามีธุระนะคะไปอย่างที่ผ่านมาเนี่ยไปส่งไปส่งแม่นะคะ ไปหาแม่ ไปส่งแม่แล้วก็ไปทำบุญหาพ่อนะคะ ก็มีคนทำงานให้ค่ะ มีน้องอ้วนมาทำงานให้นะคะ ขายของหน้าร้านให้นะคะ แล้วก็มีหลานแพ็คของส่งของให้ค่ะ มีคนมาช่วยแล้วนะคะ ก็เลยแบบว่าเราก็หนีได้นะคะ แต่ก็ห่วงลูกค้าอยู่ดีแหละค่ะ บางทีลูกค้าหลายๆท่านก็น้องดาวอยากมาหาที่ร้านน่ะ จะมาหาที่ร้านนะคะ ก็ห่วงลูกค้าอยู่ดีนะคะ ก็คือคนเราอะเดาว่านะ มันมีงานอะเรามีหน้าที่ของเราอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้องทำไปนะคะ มีหน้าที่ของเราเราก็ทำไป ทุกคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ พูดถึงเรื่อง เรื่องถามว่าเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ย เราก็มองว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้มายอะไรมากมายนะคะ เนื่องจากว่าเงินน่ะคือ มีแล้วก็ใช้ไปนะคะ มีแล้วก็ใช้ไป ไม่มีใครที่บอกว่าแล้วมีเงินแล้วไม่ใช้เงิน เออ มีเงินแล้วไม่ใช้เงินแต่ว่าอ่ะจะพูดว่าไม่มีใครมีเงินแล้วไม่ใช้เงิน มีนะ <laughs> จริง คือคนมีเงินแล้วไม่ใช้เงินเขาเก็บเงินไว้นะคะ เก็บเงิน สวัสดีค่ะ เขาก็อย่างที่บอกค่ะ คือบางบางคนเนี่ยเขามีเงินนะคะ แล้วเขาก็เก็บเงินไว้นะคะ แล้วเขาก็มีความสุขในการเก็บเงิน แล้วก็เห็นตัวเลขของตัวเองในธนาคารแบบขึ้นทุกวันวันละเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ย มันก็จะมีความรู้สึกปลื้ม แล้วก็เป้าหมายของตัวเองนะคะ แล้วก็เป้าหมายของตัวเองว่ามีเงินเท่านี้เท่านี้เท่านี้ฉันปลื้มฉันปลื้มปริ่ม ดาวก็เคยผ่านตรงจุดนั้นมานะคะ เคยเคยผ่านตรงจุดนั้นมาเหมือนกันนะคะ มีความรู้สึกว่าเวลาเงินละเราเราสมมติเรามีเงินหลักหมื่น มีเงินหมื่นนึงอย่างเงี้ยค่ะ เพิ่มหมื่นหนึ่งพันเพิ่มหมื่นสองพันเพิ่มหมื่นสามพันอุ้ยปลื้มมากเลย ไม่อยากตัวเลขหายไปฉันชอบมากเลยแบบว่ามีเงินแบบมีเงินอะไรอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเพิ่มทีละสองพันสามพันสี่พันห้าร้อยเพิ่มทีละห้าร้อยเพิ่มทีละสองสามร้อยปลื้มปลื้มใจ <laughs> เคยเคยผ่านเคยผ่านตรงจุดนั้นมาเหมือนกัน <laughs> ไม่ใช่ไม่เคยนะคะ แล้วก็อ่าแล้วก็อันนั้นคือ step ตอนที่เราไม่มีครอบครัวนะคะ ไม่มีลูกไม่มีครอบครัวไม่มีอะไรคือมีตัวเราเอง แล้วก็มีพ่อแม่ที่เราต้องดูแลแค่นั้นนะคะ พอทำเราทำงานอ่ะ พอเงินเดือนเราออกมาปุ๊บ เราก็จะแบ่งละ อันนี้คือให้แม่ อันนี้คือเก็บ อันนี้คือส่วนตัว อันนี้คือซื้อของใช้ อันนี้คือซื้อของที่เราชอบ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นส่วนเก็บนะคะ เงินนะที่เราได้มานะคะ สมมติเราได้มาร้อยหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบ่งให้แม่สามสิบ ตัวเองอ่ะใช้สามสิบนะรวมคือกินนะกินทั้งค่ารถค่ากินค่าอยู่ค่าค่ากินนะคะเนี่ยสามสิบเป็นค่ากินของเรานะคะ แล้วก็เป็น ความสวยความงาม อันนี้คือความสวยความงามคือคาดไม่ได้เลยพลาดไม่ได้ฉันต้องมีนะคะสิบบาท เป็นความสวยความงามของเราสิบบาทนะคะ แล้วก็อีกยี่สิบนั้นนะเก็บสิบบาทนะคะ และอีกสิบบาทนั้นสำรองนะคะ เงินสำรองของเรานะคะ เวลาเราจะไปเที่ยวนะคะ หรือจะไปอะไรยังไงเนี่ยต้องเอาเรื่องความสวยความงามของเราเนี่ยไปก่อนนะคะ ส่วนเงินสำรองสำรองที่เราไม่ได้เก็บแล้วนะคะ จะเป็นเงินที่เราเอาไปเที่ยวอย่างนี้นะคะ เมื่อก่อนจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ พอถึงอีกระดับหนึ่งก็จะเป็นแบบว่า อ่ะเงินสำรองก็เป็นเงินเก็บก็เก็บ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 ไปไม่ใช้ไม่กินไม่ใช้ไม่เที่ยวไม่ไปไหนเลยนะคะ เงินก็คือแบบเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปตามนั้นนะคะ พอเรามีครอบครัวปุ๊บพอเรามีลูกนะคะ การที่เรามีลูกเนี่ย เราก็ต้องดูแลลูกไปอย่างเงี้ยค่ะทำตามเราก็ดูแลลูกไปลูกป่วยลูกไม่สบายลูกนั่นนี่คือแล้วก็ดูแลลูกดูแลแม่ ดูแลแม่ตัวเองแล้วดูแลครอบครัวนะคะ ครอบครัวเราก็คือค่าใช้จ่ายในบ้านทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ตรงนั้นหมดเลย เราก็ต้องเริ่ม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 กลายเป็นผู้ให้ เป็นผู้ให้มากขึ้นนะคะ ก็ดูแลตัวเองมากขึ้น แล้วก็ดูแลครอบครัวมากขึ้นนะคะ เป็นผู้ให้มากขึ้น แล้วเงินมันก็จะใช้ไปใช้ไปใช้ไป คือมันใช้ไปจนแบบว่าเรามองว่า อืมเดี๋ยวเราก็หาได้แล้วก็ใช้ไปหาได้ก็ใช้ไปลักษณะแบบนั้นนะคะ แล้วเราก็ส่วนหนึ่งที่เราเก็บอ่าสิบบาทที่เราเก็บเหมือนเดิมก็ยังเก็บเหมือนเดิมนะคะ มันก็ไม่ได้เพิ่มอะไรมากมายแต่ว่าณวันเนี้ยณวันเนี้ยเราเราอายุขนาดนี้แล้วอายุสี่สิบเจ็ดแล้วปีนี้ มันข้ามช็อตมันข้ามช็อตมาถึงขนาดนี้แล้ว อันนี้คือครึ่งชีวิตแล้วที่เราหามานะคะ ไอ้เงินที่เก็บไว้สิบบาทนั้นมันก็เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นไปแล้วนะคะ แล้วก็เลยกลายเป็นว่าเราเนี่ยไม่มองไม่มองเรื่องแบบว่า วันนี้จะขายได้เท่าไหร่ วันนี้จะได้เงินเท่าไหร่ วันนี้ฉันจะต้องทำยังไงยังไง คือไม่เราไม่ได้มองแล้วนะคะ ไม่ได้มองตรงนั้นแล้ว บางทีแม่มาอยู่ด้วยเนี่ยค่ะ แม่เราเนี่ยคือเขาแปดสิบห้านะคะ แม่เขาแปดสิบห้าแม่เราเขาทำไร่ทำนาตลอด แล้วก็เขาก็จะมองว่าลูกหาได้ไหมวันนี้ลูกขายได้เท่าไหร่ วันนี้ลูกขายได้เท่าไหร่ ลูกขายได้เท่าไหร่ แม่ถามทุกวันเลยเชื่อไหม แต่ดาวไม่เคยบอกแม่เลยว่าขายได้เท่าไหร่ แม่ถามว่า อ่าดาวขายได้เท่าไหร่แล้วลูกวันเนี้ย ขายดีไหมลูกขายดี ขายได้ไหมลูกขายได้ วันนี้ขายไม่ดีแม่อะไรอย่างเงี้ย ก็ตามนั้นแล้วแม่ถามขายได้เท่าไหร่แล้วลูกหนูก็อ้าว ไม่ได้ไม่ได้คิดเลย เพราะว่าไม่ได้นับตังค์บางทีอ่ะคือไม่ได้นับไม่ได้นับเงินเลยว่าวันเนี้ยจะต้องขายเท่าไหร่ทุนเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่ ก็คือไม่ได้คิดไม่ได้คิดเลยนะคะ ว่าจะต้องเป็นทุนเท่าไหร่กินเท่าไหร่ใช้เท่าไหร่คือไม่ได้คิดละ อันนั้นคือจะเป็นแบบส่วนเก็บก็คือโยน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 ไปเลยจะเก็บก็คือเก็บไปเลย อันไหนก็คือแบบใช้ก็คือใช้ไปเลย จะไม่ได้มองว่าวันนี้ได้เท่าไหร่อะไรแล้วก็ดูแลคนอื่นจะไปยังไงอะไรก็ว่ากันไปนะคะ เพราะว่าตัวเราเองอ่ะคือมองว่าเงินทองเนี่ย เวลาเราหาได้เนี่ยเราใช้ไป แล้วเราก็ใช้ตามตามความเหมาะสมของตัวเราเองว่าเราใช้แค่ไหนเราควรแค่ไหน เช่น เราดูแลตัวเองยังไง เราเราใช้แค่ไหน เราควรให้คนอื่นแค่ไหน เราให้คนอื่นโดยที่เราไม่เดือดร้อน แล้วเราอ่ะดูแลคนอื่นได้โดยที่เราไม่เดือดร้อน ถ้าเราดูแลให้คนอื่นได้ เราดูแลคนอื่นแล้วเราเดือดร้อนเราไม่ทำเราอย่าไปทำเพราะว่าไม่ได้ทุกข์แค่ตัวเขาแล้วทุกข์แค่ตัวเราด้วยนะคะเขาก็เป็นบาปด้วยที่เราที่เราต้องให้เขาโดยที่เราลำบาก อย่าไปคิดว่าโอ๊ยให้คนอื่นแล้วฉันมีดอกมีกำไร มันอย่าไปคิดอย่างนั้น มันไม่มีหรอกพี่ไอ้ที่ดอกมันให้เราแต่แรกนั่นแหละหลังจากนั้นมันก็ไม่ให้เราแล้ว คนเราเนี่ยที่เราจะได้ดอกจากเขานะคะ ที่เราจะได้ดอกดอกดอกจากเขานะลงไปสิบคนเนี่ย ได้ดอกแค่สามสี่คนที่เหลือก็ เฟลหาหมดหมด แล้วก็วันเวลาก็ผ่านไปผ่านไปแล้วมันก็หมดไปเรื่อยๆนะคะ สู้เราเก็บเงินนะมาซื้อความสุขให้ตัวเองดีกว่านะคะ ฉันอยากได้เสื้ออะไรสวยฉันซื้อ ฉันอยากมีความสุขตรงไหนฉันใช้นะคะ ฉันอยากให้คนที่ฉันรักนะคะเขารักเราเรารักเขาเราให้เขานะคะ ให้เขาแล้วอย่าไปหวังว่าโอ้ยฉันให้เขานะเขาต้องดีกับฉันเขาต้องตอบแทนฉันด้วยความดีของฉันที่ฉันให้เขาอย่าไปหวังนะคะ คนเราอย่าไปหวังแบบนั้นนะคะ อย่าไปหวังว่าเราให้ดีกับเขาเราเขาจะดีตอบเราอย่าไปหวังนะคะ เราแค่ให้ดีตอบเขาส่วนเขาจะดีกับเรา อันนั้นมันแล้วแต่เขาเลยนะคะ บางคนเขาไม่ดีกับเราก็มีนะคะ ไม่ใช่ว่าเราดีกับเขาแล้วเขาจะดีกับเราเสมอไปไม่ใช่นะคะ บางทีอ่ะเราดีกับเขาแต่เขาไม่ได้ดีกับเราก็เยอะไป เราก็อย่าไปหวังอย่างที่ดาวเคยบอกทุกครั้งอ่ะพระพุทธเจ้าพระพุทธทาสท่านก็สอนแล้วว่า คนเรานะคะ อย่าหาความดี กับกับเต่านะคะ หาหนวดเต่าตายเปล่าเอ่ยคือ หาความดีกับคนที่ไม่มีอ่ะก็อย่าไปหวังนะคะ คนเราในเมื่อเรารักเขา เรารักเขาครั้งที่หนึ่งเรารักเขาครั้งที่สองเรารักเขาครั้งที่สามแต่สิ่งตอบแทนมาคือไม่ดีเราจบ เราจบเลยเราอย่าไปตั้งตั้งความหวังว่าอุ้ยฉันดีกับเขาเขาต้องดีกับฉันนะคะ ไม่ว่าใครไม่ว่าลูกไม่ว่าหลาน ไม่ว่าสามีไม่ว่าคนรอบข้าง ไม่ว่าใครก็ตามนะคะ ไม่ต้องไปหวังว่าคนอื่นเราดีกับเขาแล้วเขาจะดีตอบเราไม่คือเราดีตอบเขาก็พอ แต่เขาดีกับเราไหมอันนั้นคือแล้วแต่เขาเลย ถ้าเขาเป็นคนดีเขาเป็นคนแบบว่าเป็นคนดี ที่เขาจะตอบแทนเราบ้าง เขาจะดูแลเราบ้าง เราก็มีความสุขนะคะ แล้วเราก็เราก็มีความสุขแล้ว เราก็ชื่นใจแล้วว่าโอ้ฉันดีกับเธอเธอดีกับฉันฉันมีความสุข เราก็แค่นี้พอนะคะ แล้วก็การที่ว่าเราสุขมาก เราก็ต้องปล่อยวางนะคะ ไม่ใช่ว่าโอ้ยเราสุขโอ้ยคนนี้ดีกับฉัน คนนี้ดีกับฉันเขาดีกับเราร้อยหนนะเพราะเขาไม่ดีกับเราหนเดียวเราเสียใจเลย เราเสียใจมาก ดูซิเนี่ยเขาเราอะดีกับเขามากเลยนะร้อยหนหนเดียวแม่งไม่ดีกับเราเลย ก็เหมือนที่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่เขาบอกว่าสคูลนะคะคุณครูอะสคูลหนึ่งคูณหนึ่งเท่ากับสองสองคูณสอง คุณครูก็ถึงแม่สิบสองเลยนะคะ แต่ว่าเป็นเลขเก้าอ่ะ ผิดไปตัวหนึ่งเด็กขำเด็กขำว่าอุ้ยคุณครูดูซิขนาดเป็นคุณครูแล้วอ่ะยังคูณผิดเลยใช่ไหมผลออกมาก็คือยังผิดเลย คุณครูก็ถึงบอกไงว่า คนเราอ่ะ ถูกอ่ะสิบเอ็ดครั้งอ่ะ ไม่ได้เท่าไม่ได้เท่าผิดครั้งเดียวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นวันเวลาน่ะมันผ่านไปทุกสิ่งทุกอย่างมันมันผ่านไปอยู่แล้วนะคะแต่ว่าคนเราอ่ะดีร้อยหนน่ะอย่าไปคิดว่าคนอื่นเขาดีกับเราเสมอไปนะคะเราก็ต้องปล่อยวางว่าอ๋อมันไม่ดีกับเรานะเออก็แล้วไปอย่าไปอย่าไปมองอย่าไปคาดหวังแล้วก็อย่าไปสนใจเราทำของเราให้ดีก็พอเรามีความสุขที่ตัวเราก็พอนะคะเราไม่ต้องไปว่าเออเรามีความสุขที่ตัวเราแล้วเราให้เขาเราหวังให้เขาตอบแทนเรามันไม่ได้นะคะในเมื่อเขาไม่ตอบแทนเราเราก็เฉยเฉยวันหนึ่งอ่ะวันเวลามันก็จะรักษาใจเราไปแล้วเราก็ถอยมาดูแลตัวเราเองมากขึ้นแล้วเราก็ซื้อความสุขให้ตัวเองเราอยากได้อะไรเราก็ซื้อเราอยากได้ทำอะไรเราก็ทำนะคะเราอยากซื้ออะไรก็ซื้อนะคะอย่างเราเรามาเราเรากลับมาเราก็มาทำงานของเราเราทำทำงานตามหน้าที่ของเรานะคะส่วนวันนี้คือเรามาถึงก็มีงานมารอเลยก็คือสั่งช่างตัดทิ้งไว้นะคะลูกค้าบอกว่า ดาวเนี่ยไม่อยากได้ผ้าฟุ้งฟิ้งอยากได้ผ้าเรียบๆแต่สวยๆอะไรอย่างเงี้ยนิ่มๆสบายๆอย่างเงี้ยค่ะก็สั่งช่างตัดไว้นะคะเนี่ยค่ะ ลองอยู่ลองอยู่ เนี่ยลูกไม้ลูกไม้ผ้าบุหงานะคะลูกไม้ผ้าบุหงาเนี่ยค่ะลองอยู่